ว้าว
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่
โอ้โห
มันอยู่ที่ความเป็นคนเราเป็นตามองสมองก็คิดดู
เล ย
ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอันนั้นนะเอาอยู่
เล ย เครื่องขนาดนี้
ระดับความมันการันตีอารมณ์คุณเปลี่ยนดีที่ฉันสู้
โอ้ ย เรียบร้อย
มี limit ว่ามันแค่ไหน
โอ้โห
ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อย้เหมือนคนอื่นออกจากเป็นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเขาหน่อยให้เรามันจุด
โอ ร้องขอชีวิตสิข้าจะช่วยเจ้า มันเกิดอะไรขึ้นพี่พี่บอกนี่ ฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับดาบทรงผมนะไม่สนโลก
รู้กัน
อันนี้ช่างแม่ไม่สนโลกนะครับ
ว่าเรามันคนเกินร้อย
โอ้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 
ใจเกิน
ขออีกครั้งได้ไหม ขออีกครั้งอยู่แล้วโอ้ ทำไมทำไมคุณโยนรถทิ้งไปทิ้งมาอย่างนั้นน่ะ อะไรลงมาไปลงมาไป แก้ตัว เฮ้ยระวัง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  โอ้โห ไม่มีไม่มีช็อตสวยในขนาดนี้ อย่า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  ผ่านนมผ่านนมครับ ผ่านนมผ่านนม โอ้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดผ่านนมสุดยอด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มาเกิดอะไรกันขึ้นกันเนอะนี่ รอบตามตามรอบตามตามรอบตามตาม รอบตามตามครับ นี่แหละครับดอยช้างเอดูโลครับ จะได้คุยกันได้อีกเป็นปีครับว่าพวกท่านมาถึงกันแล้ว เออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น เยี่ยมเยี่ยมเอาวะเอาวะไอ้ยา มาขึ้นมา มาเลย มาครับมาเอาเลยเอาเลย โอ้เน็ตเฮ้ย นี่แหละครับเอาโลกของท่านผ่านผมให้ได้ เป็นหลอกไม่ได้ละแม่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวมั่ว <laughs> เอ้าเอ้าอะไรอะไรอะไร เจอกล้องเป็นไม่ได้นะครับ เออ ลงไปแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าลงซ้ายเลย
จะได้คุยกับเขารู้เรื่องนะครับว่าเรามาดอยช้างเอ็นดูโรคครั้งที่สามแล้วใครไม่มาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ โอ้ระวังระวังระวังลงไปแล้ว โอ้โห ผ่านผมให้ได้นะครับผ่านผมให้ได้ ผ่านผมให้ได้ ไปขึ้นไป ขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นยังไงดอยช้างเอ็นดูโรคครั้งที่สาม นี่ครับ จะได้คุยกับเขารู้เรื่องว่า ผมมาแล้ว ไม่ได้แล้วพี่เอ้ยลงส่งใหม่เถอะ อ่าออกซ้าย ช้างเอ็นดูโรคครั้งที่สามครับ <laughs> บัวมาถึงแล้วเฮ้ย มาแล้วเว้ยใครมาเว้ย โอ้ โอ้ยนี่แหละครับดอยช้างไม่มีอะไร ไม่ เขาบอกเอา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  เขาบอกว่าดอยช้างไม่มีอะไร ฮ่า โอ้ อันนี้น้องสมบัติมาตรฐานแล้วนี่มาตรฐานแล้วนี่เอามา ไป เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อย คือมาแล้วนะครับ บางลงใส่ เรียบร้อยแต่บาง ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอาว่ากันไปว่า โอ้โห โอ้โห
ต้อมกระชายดำ T K D.